เกษตรกรผู้ปลูกลองกองได้รับผลกระทบอย่างหนักจากราคาผลผลิตตกต่ำที่สุดในประวัติการณ์ผลลองกองตกเกรดที่เกษตรกรจำหน่ายหน้าสวนเพียง 5 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น อีกทั้งผลลองกองมีอายุไม่นานเก็บได้เพียงไม่กี่สัปดาห์ก็เน่าเสีย นักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ทำการวิจัยคิดค้นการแปรรูปลองกองเป็นไอศกรีมลองกองและเยลลี่ลองกองด้วยวิธีการง่ายๆ เริ่มจากการนำผลลองกองผสมกับน้ำเชื่อมแช่ตู้เย็นไว้1คืนก่อนจะนำมาแยกน้ำออก นำน้ำเชื่อมไปต้ม ผสมคาราจีแนน 20 กรัม เจลาติน 10 กรัม และอะซิติก 10 กรัม ต่อน้ำเชื่อม 3 ลิตร เสร็จแล้วใส่เนื้อลองกองในบรรจุภัณฑ์ เทน้ำเชื่อมใส่ถ้วย นำไปแช่เย็นไว้ จะได้ผลิตภัณฑ์เยลลี่ลองกอง เก็บได้นานถึง 6 เดือน จำหน่ายได้ราคาถ้วยละ 10 บาท
ลองกองณตอนนี้ณปัจจุบันของเราคือมูลค่าตกต่ำมาก จากนั้นถ้าสมมติเราเอาตัวลองกองนี้มาแปรรูปก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับลองกองมากขึ้นนะคะผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีค่ะเพราะว่ายิ่งลองกองทั้งหมดไปดูที่ชาวบ้านแล้วลองกองจะส่วนมากจะตก คือเขาจะเอาไปขายก็ราคาตกต่ำใช่ไหมคะคือเขาทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าสมมติเราเอาตัวนี้ส่วนนี้ที่เรามาทำวิจัยตัวนี้ไปแนะนำให้กับชาวบ้าน ถือว่าเป็นดีมากค่ะ
ส่วนวิธีการแปรรูปทำไอศกรีมลองกองมีขั้นตอนเหมือนกับการทำเยลลี่ แต่นำน้ำเชื่อมและเนื้อลองกองปั่นด้วยเครื่องทำไอศกรีม จะได้ผลิตภัณฑ์ไอศกรีมลองกองรสชาติหอมหวานอร่อยไม่ซ้ำใคร การแปรรูปลองกองด้วยวิธีการง่ายๆ และใช้เทคโนโลยีไม่สูง ซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกลองกองสามารถทำเองได้โดยใช้ต้นทุนไม่มาก แต่สามารถเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นได้หลายเท่าตัว จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในการแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ
การวิจัยแล้วก็เทคโนโลยีที่เราใช้นะครับ เราก็จะใช้เทคโนโลยีที่ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ วัสดุดิบที่เอามาแปรรูปอะครับ เราจะใช้ลองกองน้ำตาลแล้วก็สารเพิ่มเนื้อนิดหน่อย ก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตไม่สูงมากนัก และราคาต่อขายในไอศครีมครับ มันก็จะขายได้อยู่ประมาณ 10-15 บาท ก็เพิ่มมูลค่าได้เกือบ 90% ครับผม
จากผลลองกองหน้าสวน 10 กิโลกรัมราคา 50 บาท นำมาแปรรูปทำเยลลี่ได้ 150 ถ้วย ขายได้ถ้วยละ 10 บาท เพิ่มมูลค่าได้ถึง 1,500 บาทเลยทีเดียว การแปรรูปจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกลองกอง ครับและนี่ก็คือหน้าตาของไอศครีมลองกองและเยลลี่ลองกองนะครับ หลังจากที่ผ่านกระบวนการแปรรูปแล้ว ก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าของลองกองได้อย่างดีเลยทีเดียว เกษตรกรผู้ปลูกลองกองคนใดที่สนใจนะครับ สามารถที่จะมาติดต่อขอเรียนรู้ได้ที่คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ครับ มูฮัมหมัดรุสตี ชัยคารุน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน